กินอะไร ไม่ลงมาเลยค่ะ วันนี้กินผลไม้อยู่ข้างบนเลยค่ะ นู่น นะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ อร่อยเลยนะ มาแล้ว มาแล้วเจ้าตัวขาวมาแล้ว ท้องขาวเอามาโผล่หน้าดูคุณยาย อ้าว นึกว่าไปไหน นะดูค่ะ เจ้าท้องขาววันนี้มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว คุณยายจะพาชมอีกค่ะวันนี้ เจ้าท้องขาว ตัวที่น่ารัก รู้เลย นะ มากินอาหารแล้วค่ะ และมีนกด้วยนกเยอะ ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ ก็มาแบบน่ารักเลย นะอ่ะ อันนี้อ่ะ เนี่ยดูดิเขาจะเอาไหมในมือคุณยาย อ่ะค่ะอ้าว นะเห็นไหมคะ น่ารักมากเลย นั่น ตัวนี้เชื่องที่สุด อ้าวกลัว ทุกตัววิ่งหนีแล้วก็หลบอย่างเดียว ตัวนี้กลัวแต่เขาก็มาเห็นไหมคะ นะนะ นะแล้วก็ยังเดินหนีเฉยเลยในนกเอี้ยงกลัวเขา นะถ้าตัวไหนกลัวมาก นกเอี้ยงก็ยิ่งแกล้ง ตัวไหนกลัวน้อยเขาก็รู้นะนกเอี้ยงกลัวน้อยกลัวมาก โอ๊ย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 ไปแล้ว กล้องก็ไม่นิ่ง เพราะว่าโยนขนมไปด้วยค่ะ โยนขนมไปด้วย แล้วอีกหลายตัวที่อยากลงมาแต่ไม่กล้า กลับไปหมดแล้ว อีกหลายตัวอยากลงมาค่ะ เดี๋ยวตัวนี้ค่อยกินอิ่มเขาก็กลับ ขึ้นไปบนต้นไม้ถ้าเขาอิ่ม ตัวนี้จะน่ารักมากเลย รู้เวลาอาหารด้วยค่ะ เนี่ยพอเห็นคุณยายเขาก็จะวิ่งมาหาเลย เนี่ยตัวนี้ นี่ น่ารักจริงๆ กลัวนกนะคะนี่เขาหลบนกค่ะหลบนก ไปไหนละมาเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็วนี่ค่ะนี่ อ้าว อย่าไปแกล้งเขาสิ ตัวเองอ่ะสู้เขาไม่ได้แล้วจะไปกระโดดใส่เขาทำไม สู้เขายังไม่ได้เลยจะไปกระโดดใส่เขา น่ะเห็นไหมคะ กระโดดไปแล้วนุ่น นั่นค่ะนั่น ดูขึ้นไปหลบ <laughs> ลงมาเร็ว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  เอาไปหาอะไร มาเร็ว มาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ย นกตัวนี้ก็จะมานี่ เห็นไหมคะเนี่ย สู้กับนกตัวนี้ แย่งอาหารกันมาเร็วลงมาลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ขึ้นไปทำไม เดี๋ยวลงมา <laughs> อีกตัวไม่กล้าลงมาหางแดงค่ะตัวนี้ หางแดงหางแดงนี่ค่ะนี่ เนี่ย นี่คือหางแหว่งกำลังมาค่ะหางแหว่ง นี่หางแหว่งมาแล้ว หางแหว่งมาอีกแล้ว นี่คือตัวที่สามค่ะ นี่ มาอีกแล้วไม่กลัวแล้ว เนี่ย นกเยอะๆเขาก็ไม่กลัวค่ะนะนะ นะเจ้าหางแหว่ง มาเลยเจ้าหางแหว่งมาเลยมาเลยมาเลย เร็ว ถ้าเจ้ากล้าเจ้าก็ได้กินอาหารนะเจ้าไม่ต้องกลัว อ่ะกินเลย นั่นแหละ กินเลย แล้วดูเจ้าท้องขาวกำลังมานั่นค่ะ ท้องขาว ท้องขาวกำลังมานะคะ เนี่ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อย่าสู้กันนะ อย่าสู้กันนะเนี่ยท้องขาว แล้วนี่เจ้าหางแหว่งกำลังกินอยู่ นี่ค่ะ เนี่ย อยู่ได้ด้วย โอ้ยนกเยอะค่ะ นกเยอะนกเยอะ นะ ร้องอีดอีดเอาอะไรกันอะไรกัน โอ้ยเก่งมากตัวหางขาวเลย โอ้ยตัวหางขาว กระโดดไล่เพื่อน ไปนู่นแล้วค่ะนู่นนู่นนู่น โอ้ นู่นนู่น โอ้ ร้ายร้ายเจ้าหางขาวไม่น่าล่ะเขาถึงกล้าลงมากินอาหารนกเยอะๆตัวอื่นไม่กล้า แต่เขากล้า ท้องขาว โอ้โห กล้ามาก ลงมาอีกรอบแล้วค่ะนี่ จะหางแหว่ง วิ่งขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาอีก สู้เลยสู้เลยวันนี้สู้เลย เนี่ย ลงมา เอาเลยเอาเลยเอาเลย ดูค่ะดูอ้วนๆเลย เนี่ย หางเขา หางแหว่ง จนคุณยายจำได้ แต่หางแหว่งเขาไม่ค่อยกลัว เขาจะชอบสู้ นู่นนู่นค่ะ นู่นเลย เอาเลย ธรรมชาติของเขาค่ะ เขาอยู่ด้วยกัน ทั้งนกทั้งกระรอก เนี่ย ผ่านกันไปกันมา เนี่ย อย่างเจ้านกตัวนี้ก็ไม่กลัวคุณยายด้วย เต็มเลยเพียบเลยค่ะ นู่นอีกตัวหนึ่งก็อยู่ไกลๆนู่น หางขาวไปไหนแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว สู้กัน กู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 อยู่ใกล้คุณยาย เจ้าหางแหว่งเขาไม่กลัวหรอก เห็นไหม นะนี่ มีแต่เขาอิ่ม อิ่มแล้วเขาก็ไป สวัสดีค่ะ ดูดูลงมาดื่มน้ำลงมาดื่มน้ำค่ะนี่ โอ้โห ไม่ทันเลยคุณยาย นี่ค่ะ ตรงนั้นคือที่เนี่ยที่ดื่มน้ำเขาค่ะ นี่นี่ เจ้าหางขาว น่ารักมากเลย ดื่มน้ำค่ะ ดูค่ะ ดื่มน้ำเขากินน้ำเสร็จนะเขาก็ลงมาหาอาหารเห็นไหมคะ จะท้องขาว แต่ตัวอื่นเห็นท้องขาววิ่งหนีเลยค่ะ <laughs> สงสัยจะรู้ว่าเจ้าท้องขาวเป็นยังไงเนาะ รู้นิสัยกันเขาอยู่ในป่า ด้วยกันเขาก็จะรู้นิสัยกันเขาก็หลบ นะ นะกินอาหารอยู่ค่ะ โผล่หัวขึ้นมาเห็นไหมคะหญ้านะหญ้าสูงเขาก็เลยโผล่หาอาหารนะ อ้าวกล้องสั่น นั่นค่ะ กล้องสั่น เจ้าท้องขาว ไม่เห็นหลายวันเพราะว่าคุณยายไม่อยู่ นะคุณยายไม่อยู่เขาเพิ่งลงมาค่ะ แต่ก็มี ไปกินอาหารโซนอื่นเหมือนกันค่ะ แต่นี่ก็ตัวผอมแล้วก็มีลูกอ่อนด้วยนะคะ เขามีลูกอ่อนด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องโยนอาหารก่อนแล้วแหละกล้องสาย คงอิ่มค่ะคุณยายให้ คุณยายโยนให้ ตรงนั้นแหละ จ้าขึ้นสูงเขาก็ไม่เห็นนะอาหารเยอะอยู่แต่เขาไม่เห็นนะ นู่นเลยค่ะนู่น ไปแล้วอิ่มแล้วมั้งนู่นค่ะ นู่น นู่น แล้วก็มีเสียงรถด้วย รถเสียงดังเขาก็กลัว นู่นค่ะ นู่นโอ้โห ภาพมืด ไหวตัวเล็กๆอยู่ใกล้ๆคุณยาย เนี่ย นี่ค่ะน่าสงสารนะเนี่ยเนี่ย กินเนี่ยไม่สนใจใครเนี่ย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 น่ารักมากเนี่ย เนี่ยอยู่ใกล้ๆคุณยายเลย ได้กินอิ่มเลยนะเขาไม่ดื้อ เนี่ย น่ารักมากค่ะ อีกตัวก็อยู่นี่เนี่ยคู่เขา อยู่นี่ค่ะ ไปแล้วคุณยายจะไปโซนอื่นแล้วค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ เขาคงอิ่มแหละคุณยายเอาไว้เยอะ โซนที่คุณยายไปนะจะเป็นสายลุย โซนนี้จะเป็นอาหารตะกร้านะคะนะเห็นไหม ได้แล้วเขาจะรีบวิ่งขึ้นไป นะ ไม่เหมือนกันนะคะ โอเค ไปแล้วคุณยายจะกลับแล้วค่ะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าเนี่ยลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว เอา เขาจะอยู่เขาจะอยู่ อ้วนนะคะโซนนี้แต่ตัวอ้วนอ้วนนะคะ สังเกตนะคะ เห็นไหมคนอ้วนจนกลมเลยค่ะ เห็นไหมเฮ้ยน่ารักจังเลย ไปอีกแล้ว ได้ขนมแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้ว